กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่าจักรวาลแสนกว้างใหญ่แล้วเมื่อไหร่เอเลี่ยนจะติดต่อเรามาสักที มีอยู่สองความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นจริง คือมีเพียงพวกเราเท่านั้นที่อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ กับอีกอย่างก็คือเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังอย่างที่ว่า แต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็ล้วนน่าสะพรึงกลัวทั้งสิ้นไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี ประเด็นเรื่องสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกหรือมนุษย์ต่างดาว ก็ดูเป็นหัวข้อที่อยู่ในความสนใจของมนุษย์อยู่เนืองๆครับ ยิ่งในเดือนที่ผ่านมานี้ที่สหรัฐอเมริกาเพิ่งเผชิญหน้ากับวัตถุบินได้ลึกลับ แถบน่านฟ้าอเมริกาเหนือ ส่วนญี่ปุ่นก็เพิ่งพบลูกบอลเหล็กปริศนาระบุที่มาไม่ได้ เกยตื้นอยู่บนชายหาด ท่ามกลางความเป็นไปได้มากมายที่หลายคนลองเสนอความเห็น พ้นไปจากเรื่องการเป็นวัตถุสอดแนมจากนานาประเทศ หรือขยะกองใหญ่จากทะเล คือเรื่องที่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ อาจเป็นชิ้นส่วนจากยานอวกาศของสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็เป็นได้ เอนริโก เฟอร์มี นักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียน เคยตั้งคำถามสำคัญไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ว่าในบรรดากาแล็กซี่ทั้งหมดที่มนุษย์รู้จักและดวงดาวจำนวนมหาศาลที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่เหล่านี้ รวมทั้งดาวเคราะห์ที่โคจรวนเวียนรอบดาวฤกษ์ สร้างสภาพแวดล้อมในลักษณะเดียวกับที่โลกอุบัติขึ้นเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อนเคยทำไว้ แล้วสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นไปอยู่เสียที่ไหนหมด ในเวลาต่อมาข้อคำถามนี้ของเฟอร์มีก็ถูกเรียกในนามข้อขัดแย้งของเฟอร์มี หรือคือการตั้งคำถามต่อประเด็นที่ว่าหากมองตามความเป็นไปได้แล้วย่อมมีโอกาสสูงมากที่เอกภพนี้จะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีก หากแต่ข้อขัดแย้งที่ตามมาก็คือเหตุใดมนุษยชาติจึงยังไม่เคยพบปะมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเลย การพยายามหาหลักฐานและเหตุผลมาตอบข้อขัดแย้งของเฟอร์มีก็สนุก นักวิทยาศาสตร์หลายคนให้ความเห็นว่าก็เป็นไปได้ที่มนุษย์ต่างดาวจะมีอยู่จริงแต่ก็เป็นไปได้อีกเช่นกันที่อารยธรรมหรือเทคโนโลยีของพวกเขาเหล่านั้นจะยังไม่พัฒนาจนสามารถข้ามดวงดาวหรือกาแล็กซี่มาเพื่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์สีฟ้าได้ หรือไม่ก็อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมไล่เลี่ยกัน และต่างก็ยังไม่มีใครหาทางเดินทางข้ามกาแล็กซี่เพื่อติดต่อกันและกันได้ ไปจนถึงอีกระดับคือมนุษย์ต่างดาวล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิกว่าเรา และเป็นผู้ปกครองเราอยู่เนืองๆ แน่นอนว่าที่ผ่านๆมาก็เคยมีหลักฐานที่ว่ามนุษย์เคยพบวัตถุลึกลับไม่ทราบที่มาหลายต่อหลายครั้ง A Flying Saucer หรือที่แปลเป็นภาษาไทยได้ตรงตัวสุดๆว่าจานบิน ใช้นิยามวัตถุลึกลับบินได้ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนจานราวๆมาอยู่นานหลายปี แต่ครั้งที่โด่งดังที่สุดน่าจะเป็นครั้งที่เคนเนธ อาร์โนลอ้างว่าพบวัตถุลึกลับที่มีหน้าตาเหมือนจานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่กลายเป็นพาดหัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับจนกลายเป็นคำที่หลายคนเรียกติดปากก่อนที่ในเวลาต่อมากองทัพอากาศของสหรัฐจะนิยามศัพท์ให้วัตถุปริศนาบินได้เหล่านี้ว่า Unidentified Flying Object หรือ ยู เอฟ โอ ตามมาด้วยยุคเฟื่องฟูของความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกกำลังมาเยือนมนุษยชาติอันจะเห็นได้จากหนังหลายๆเรื่องในเวลานั้นก็ออกแบบยานอวกาศจากต่างดาวให้มีลักษณะคล้ายจานบินได้จริงๆแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่แข็งแรงมากพอจะยืนยันได้ว่ามนุษย์เคยพบเจอกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้วกระทั่งภาพถ่ายหลายต่อหลายภาพก็ยังถูกมองว่าเป็นของปลอมหรือทฤษฎีสมคบคิดอันจะหวนกลับไปสู่ทฤษฎีของเฟอร์มีที่ว่าหากมนุษย์ต่างดาวมีจริงและทรงภูมิมากพอจะเดินทางมายังดาวเคราะห์ดวงนี้เหตุใดมนุษยชาติจึงไม่เคยติดต่อหรือสนทนาอย่างเป็นทางการกับพวกเขาได้เลยมีคนเสนอคำตอบหลากหลายบ้างก็ว่าอาจมาเยือนได้แล้วก็จริงแต่การสื่อสารนั้นก็เป็นอีกเรื่องและอาจเป็นเรื่องใหญ่กว่าเป็นต้นว่าการเกิดการเหลื่อมกันของสัญญาณหรือคลื่นอากาศที่ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นหรือเผชิญหน้ากันได้โดยตรงหรือความแตกต่างกันด้านกระบวนการคิดก็อาจเป็นอุปสรรคใหญ่ของการพยายามสื่อสารแบบเดียวกับที่เห็นใน Arrival สองพันสิบหก หนังมนุษย์ต่างดาวที่เดินเรื่องด้วยนักภาษาศาสตร์ตลอดจนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกพวกนี้อาจเป็นสิ่งอื่นที่อยู่นอกเหนือจากความเข้าใจจากจินตนาการของมนุษย์แล้วโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ดีหากไปถามสตีเฟนฮอว์กิงนักฟิสิกส์และนักจักรวาลวิทยาเขาจะบอกแค่ว่าก็เป็นไปได้ที่เอเลี่ยนจะเกลียดเรานะถ้าเอเลี่ยนเคยมาเยือนเราจริงๆแล้วก็ผมว่าคงออกมาเหมือนตอนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกานั่นแหละซึ่งผลลัพธ์ไม่ได้ออกมาเป็นผลดีต่อชนพื้นเมืองเท่าไหร่ด้วยเขาบอกผมจินตนาการว่าพวกเขาคงอยู่บนยานอวกาศขนาดยักษ์ใช้ทรัพยากรจากดาวบ้านเกิดตัวเองหมดแล้วเอเลี่ยนลักษณะนี้เลยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวพเนจรไปเรื่อยมองหาดาวเคราะห์ดวงใหม่เพื่อไปพิชิตและตั้งรกรากมีคนตั้งข้อสังเกตว่าแนวคิดเช่นนี้ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ Independence Day หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ว่าด้วยมนุษย์ต่างดาวผู้เสาะแสวงหาดาวดวงใหม่อยู่เรื่อยไปหลังผลาญใช้ทรัพยากรดาวดวงก่อนหน้าจนราบเป็นหน้ากลองเรารู้อะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนไม่มากนักแต่เรารู้สิ่งที่เกี่ยวกับมนุษย์แน่ๆถ้าคุณลองไปดูในประวัติศาสตร์การติดต่อกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิน้อยกว่าจบลงด้วยหายนะอย่างน้อยก็จากมุมมองของพวกเขา และการเผชิญหน้ากับระหว่างกลุ่มอารยธรรมที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่ากับกลุ่มอารยธรรมดั้งเดิมก็จบลงไม่ดีเอาเสียเลย อารยธรรมของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิอาจล่วงหน้าพวกเราไปหลายพันล้านปีก็ได้ และหากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าพวกเขานั้นช่างทรงพลัง ทั้งยังเป็นไปได้ว่าอาจไม่ได้เห็นเราต่างไปจากเวลาที่เรามองแบคทีเรีย สอดรับกันกับอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือสมมติฐานสวนสัตว์ เป็นการตั้งสมมติฐานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผ่านแนวคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิจากนอกโลกนั้นมีอยู่จริง และจงใจหลีกเลี่ยงการติดต่อสื่อสารกับมนุษย์มาโดยตลอด เนื่องจากต้องการให้สิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์สีฟ้าได้พัฒนาเติบโต สร้างอารยธรรมตามลำดับขั้น โดยปราศจากการแทรกแซงของผู้ดูแลหรือมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง ประหนึ่งคล้ายเราเป็นตัวละครในเกม The Sims ที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ไม่กดออกคำสั่งให้เราทำหรือไม่ทำอะไร เพียงแต่เฝ้ามองดูการเคลื่อนไหวเติบโตและดับสูญไปตามเวลาเท่านั้น เงื่อนไขที่จะทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างกันขึ้นมาได้คือ มนุษยชาติต้องข้ามผ่านพรมแดนเรื่องจริยธรรม การเมือง เศรษฐกิจบางประการเสียก่อน หรือที่หลายคนมองว่าเมื่อมนุษย์เข้าใกล้สังคมยูโทเปียอันสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งในเวลาต่อมาซีคลาร์กหยิบเอาทฤษฎีนี้ไปเขียนใส่ในงานเขียนของเขา เอ วี โลบ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์บอกว่ามีความเป็นไปได้มากทีเดียวที่มนุษย์ต่างดาวนั้นไม่ได้ปรารถนาจะสนทนากับมนุษยชาติเหมือนที่เราไม่ได้อยากคุยกับพวกมดพวกปลวกนั่นแหละครับ เขาบอกแต่ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งมนุษย์โลกและมนุษย์ต่างดาวติดต่อกันขึ้นมาได้จริงๆ ไม่ว่าจะผ่านเงื่อนไขใดก็ตาม เช่น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพัฒนาเทคโนโลยีจนทะลุขีดจำกัดได้ ข้ามกำแพงการสื่อสาร หรือแม้แต่เมื่อมนุษย์เข้าใกล้ความเป็นยูโทเปียได้ในที่สุด เราจะทำอย่างไรต่อไป ภาพจินตนาการเอเลี่ยนบุกมายังโลกมนุษย์นั้นเกิดขึ้นหลายต่อหลายหนหลากรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่ปรากฏชัดอยู่ในภาพยนตร์ทั้งที่มาแบบศัตรูใน Independence Day ที่ก็กลายเป็นหนังชาตินิยมของสหรัฐไปในที่สุด กับฉากประธานาธิบดีพูดปลุกใจให้ประชาชนร่วมมือกันต่อสู้ผู้รุกรานที่เป็นอื่นและเลวร้าย หรือ Mars Attacks หนึ่งเก้าเก้าหก หนังไซไฟสุดโป้งเหน่งที่ก็ว่าด้วยความร้ายกาจของมนุษย์ต่างดาว หน้าตาเหมือนสมองมนุษย์ ตลอดจนมนุษย์ต่างดาวแบบที่เป็นมิตรบ้างไม่เป็นมิตรบ้างใน Men in Black หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือที่แสนจะเป็นมิตรน่ารักแบบใน อี ที The Extraterrestrial หนึ่งเก้ ก้าแปดสอง แต่กับภาพที่ว่ามนุษยชาติจะทำอย่างไร หากวันหนึ่งเราติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้จริงๆนั้น ดูเหมือนจะยังเป็นภาพจินตนาการที่เลือนลาง ดอกเตอร์จอห์น เอลเลียต นักภาษาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ ให้ความเห็นว่าหากมนุษย์ต่างดาวมาเยือนจริงๆ มนุษยชาติไม่มีทางตั้งรับได้แน่นอน ลองดูความพินาศต่างๆ ตอนเราเจอโควิด สิบเก้า ถล่มสิ เราไม่พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่อาจเกิดขึ้นได้โดยกระทันหัน ไม่ว่าจะความพร้อมในด้านการรับมือกับความป่วยไข้ ด้านวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการเมืองก็ไม่ไหวสักอย่าง แล้วเราก็รับมือไม่ได้อีกเหมือนกัน ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดขึ้นมา ตอนนี้เราทำได้แค่มองหาสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนคือ หากติดต่อกันได้จริงๆแล้ว เราจะทำอย่างไรต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เราต้องการกลยุทธ์ ต้องการเห็นภาพเพื่อจะได้เข้าใจว่าจะต้องรับมืออย่างไร พูดง่ายๆก็คือการใช้ชีวิตแบบคำขวัญเหล่าลูกเสือที่ว่าจงเตรียมพร้อม ทั้งหมดนี้นำไปสู่คำถามใหญ่จากหลากหลายแง่มุม เริ่มตั้งแต่หากเราได้รับสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวจริงๆ เราควรตีความสัญญาณหรือข้อความนั้นอย่างไร รัฐบาลใดควรรับมือกับข้อความนี้ หรือข้อความดังกล่าวควรได้รับการเผยแพร่ต่อสายตามนุษยชาติหรือไม่ และใครจะเป็นคนส่งข้อความกลับไปในฐานะตัวแทนชาวโลกทั้งปวง ยังไม่นับว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง หลังเราติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างโลก มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไปเลยหรือไม่ ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้สึกอย่างไร หากมีประจักษ์พยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตโดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ ระบบกฎหมายเราจะระบุถึงประเด็นนี้ไว้ในแง่ไหน ศาสนาและความเชื่อจะเปลี่ยนแปลง หรือเข้ามามีบทบาทต่อปรากฏการณ์นี้อย่างไร กล่าวแบบรวบรัด ลำพังแค่ได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอยู่ห่างๆ ก็จินตนาการฉากทัศน์ขึ้นมาได้ร้อยพันแปดรูปแบบ ชนิดเอาไปสร้างเป็นหนังภัยพิบัติได้ครึ่งโหล โดยยังไม่ต้องมีเพื่อนบ้านจากนอกโลกปรากฏตัวแม้แต่ฉากเดียวยังได้ และเป็นไปได้มากว่าหากมนุษย์ต่างดาวติดต่อชาวโลกได้ในเวลานี้ สิ่งที่ประชาคมโลกต้องรับมือเป็นอันดับแรกนั้น อาจไม่ใช่ชาวผู้มาเยือน แต่อาจเป็นความโกลาหลจากสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วบนดาวเคราะห์สีฟ้าดวงนี้ด้วยกันนั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เดอะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอท เวิลด์ ครับ